สวัสดีครับก็อยู่กับพวกเราสองคนเหมือนเดิม
สวัสดีครับ ครับผม
เข้าสู่ อี พี ที่ หก
ครับผม
หัวข้อ Harmony and Passing Tone ครับผม
and passing tone
อืม
สำคัญมากเหมือนกัน
ครับ
วิธีการใช้ passing tone ที่ถูกต้องในการ
บนเพลง อาร์ แอนด์ บี ถูกไหม
ใช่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 เราก็จะเห็นมือเบสหลายคนที่เขาเล่นแล้วแบบ
อืม
เฮ้ยเขาเล่นเยอะๆ ไปหาคอร์ดต่อไปมันคืออะไร
อ่า มีวิธีการทำยังไงใช้เทคนิคยังไงอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แน่นอนครับ passing tone คือหนึ่งในเทคนิคนั้น passing tone อธิบายสั้นๆอีกทีคือครึ่งเสียงที่อยู่นอกคอร์ดที่ใช้เคลื่อนที่เข้าหาคอร์ดถัดไป
ครับผม
ถูกไหมอืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็อธิบายนิดนิดนึงครับ คือ passing tone หลักๆ คือเราใช้ใน Scale หรือว่า Mode เหมือนเดิมที่มันเป็นการเข้าหา คือเราจะดูว่าโน้ตไหนเป็นโน้ตที่ถูกต้องในคีย์หรือว่าอะไร
ครับ
แต่ก็จะมีพวกครึ่งเสียงที่มันอยู่นอกคีย์
อืม
ผสมเข้าเข้าไปได้ด้วยครับ
ครับ
สมมติเอ่อยันยกตัวอย่างจานเต้เป็นหนึ่งหกสองห้าเหมือนเดิมแล้วกันครับเอาเร็วเร็วขึ้นมานิดนึงเนาะ
โอเคครับ คีย์ C เนาะ
คีย์ C ครับ
โอเคครับ
อันนี้ผมจะลองเล่น groove เบสไปสักครู่หนึ่งแล้วก็จะยกตัวอย่างวิธีการใช้ passing tone หรือว่ากึ่งกึ่ง fill in เข้าไปหา
โอเค
ครับ
อืม
one two three four โอเคครับ
อ่าก็จะประมาณนี้
เมื่อกี้ก็จะหลายอันที่ผมพยายามใช้ arpeggio ไปด้วย แล้วก็ passing tone แล้วก็มี Scale ผสมเข้าเข้าไปด้วยครับ
อืม
หลักๆก็ก็ที่ใช้กันนะครับเนาะ แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะ grouping มันยังไง
ครับ
ให้มันดูน่าสนใจ
อืม
เหมือนสมมุติผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ คือ ผมจะจาก C ไป A อย่างเงี้ยครับผมผมจะมองหลักๆก็คือ โอเคเราเราใช้ใช้ Scale ถอยกลับมาหา หรือว่าเป็นเตอร์ทีลา
อืม
ผมจะใช้ grouping แบบตืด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 อันนี้ก็มี chromatic ที่มันอยู่นอกคีย์เข้ามาด้วย
ใช่ ขึ้นโน้ตตัวอะไรครับ
B flat ครับผม
เคลื่อนที่เข้าหาคอร์ด A minor ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ทำทำให้มัน smooth ขึ้น แล้วก็มันทำให้มันดูเป็นโครงสร้างของ
อืม
Scale จนเห็นได้ชัดว่าเราใช้ Scale จริงๆ ในสร้างการ passing จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับ
แล้วก็ง่ายๆ คือถ้าสมมุติไป ผมจะทีนี้ก็จะมี arpeggio เข้ามาผสมด้วย
อืม ครับ
จาก C ไป A เมื่อกี้ผมใช้เป็น chromatic เป็น passing เข้าไปเนาะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ผมก็ผสมเข้ามาเป็น arpeggio เข้ามา อันนี้ก็จะเป็น chromatic เข้ามาเหมือนกันครับ
อ่า
เข้ามาตัวใกล้ที่สุด
อ่าก็จะเป็นตัว ถูกไหม
ใช่ใช่ครับตัว E flat
ตัว E flat ก็ จะเป็นตัวครึ่งเสียงทำหน้าที่เป็น passing tone เพื่อเข้าหาคอร์ด
ใช่
D minor ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคอ๋อมันมีหน้าที่อย่างนี้นี่เอง
ใช่เก่งมากครับ
อ๋อโอเคเพิ่งรู้เหมือนกันครับ
ครับผม
ขอบคุณจันมาร์ทมากครับ
ครับ
อ่าต่อได้เลยครับ
ก็จะรวมไปถึงประโยชน์ที่มาจาก Mode ต่างๆ แล้วเราก็จะผสมกับ
ครับ
passing tone เข้าไป
อืม
สมมุติผมใช้ Mode ง่ายๆคือ C เนาะ C Aeolian
ครับ
ผมจะ fill ขึ้นมาจาก ก็จะมีผสมพวก passing tone เข้าเข้ามาด้วยครับ เป็นแบบ อาจจะเริ่มจากผมมองจากตัว G ขึ้นมาเนาะ
ครับโอเค
เราก็จะเห็นว่ามันจะมี passing tone เข้าหาระหว่างโครงสร้างของที่มันเป็น Mode ครับ แล้วก็มา
แล้วก็เข้าหา C อีกที
ใช่
โอเค
ก็สมมุติลองยกตัวอย่างที่มันจาก C เข้าหาลองไป E minor
ได้
ดูดูไหมครับ
ก็เป็น progression chord อ่า C major E minor F major G เจ็ด
ครับผม two three four
อืม
ครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมใช้ chromatic หรือว่าเข้ามาตรง E minor นะครับเนาะ
อ่า
แล้วก็ตรงตรง E minor ผมพยายามใช้เป็น arpeggio ของคอร์ดหรือว่าเราอาจจะเล่นเป็น root ก็ได้
อืม
อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นแบบที่ขั้นพื้นฐานที่มันควรจะเข้าใจกันก่อนด้วยนะครับ
อืม
เป็นเล่น
ครับ
root หรือว่า หนึ่ง ห้า อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอตรงเป็น F ผมผมลองใช้ Lydian
Lydian เนาะ
ก็จะมา
โอเคก็เป็นครึ่งเสียงเข้าหา
ก็เข้ามาเข้า G
G
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือหน้าที่หลักของการใช้ passing tone หรือครึ่งเสียงเนาะเพื่อเข้าหาคอร์ดถัดไป
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
มันทำให้เสียงมันดู smooth ขึ้น
อืม
คอร์ดแต่ละคอร์ดเชื่อมต่อกันได้แบบอย่าง smooth ขึ้นถูกไหม
ใช่ถูกถูกถูกต้องครับ
อ่าอันนี้คือหน้าที่ของ passing tone อืม
ครับ
ครับผม
ก็อันนี้ก็สามารถใช้ได้กับทุกคีย์นะครับ หรือว่ารวมไปถึงการเพลงที่มันมีคอร์ดแปลกๆอยู่นอกคีย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็พยายามมองแค่ไอ้คอร์ดที่เราเราจะไปหาเขา
อืม
แล้วก็เราก็แค่ดูว่าโอเคมันเป็น Scale อะไร แล้วก็เราใช้ passing ตัวไหนเข้าใกล้ๆ เพื่อจะให้ลายเบสมัน smooth ครับ
อืมครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็น trick นิดนึงไปฝากลองลองดูว่า หรือว่าอาจจะลองแกะจากแผ่นที่มันมี grouping มือเบสเท่ๆที่แบบโอเคเราอาจจะได้ไอเดียจากเขาในการ grouping โน้ตหรือว่าการสร้างลายเบสครับ
อืมครับโอเคครับ
สำหรับก็ อี พี นี้ก็ มีแค่นี้ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ